เสือบีู้มีงาเป็นงานะฮะเมีแล้วขนาดเห็นแต่ไมัะแกได้งนคุณนัเรือมออ ตัดเปิร์ดเบิรเบรหมด้วเลนแขกได้ซื้อไดโคการอไสามหลอดเป็นเบิเสียเลยโคงการพิภูเม์มันซื้อสามหลอดเป็นเบิกเสียไปเรือยนี่นี่แยมึงแย้มึงแ้มึง้มังว่าันงามำไรเราหาไปลั้งจากเข้าโครงการอีกได้ประมัณสามสิบห้าสิ้นก้นเขาเกินาโครงการเสษตสมั่งคั่สถานไหน จะมีอีกเฉพาะพาะพ์โนมีอย่างเดียวเจสีเอาเอคอยึ้นมาาเนที่เขา่จะบมัอยู่ในโครงการเ็บเชื่อตัวนี้มันเชื่อโคงการอย่างเดียว่เลยเนาะง่าเนาะนี่พมพมลมีเอลตัวนี้ง่มากเ่องอะไรก็เื่อม่มีแหละเจ้าวะาต่อไปเทาไรประมาณสี่้คนเท่ากส เอื่นเฉพาะพี่ฟูมี่สเสียก็มาประชุมใหม่เพราะผ่านโครงการตร่ะอันต่ละอันแต่ะอันสัญตวัวที่ที่ใส่โลงเบี่ยมโรงงานแบบงา่มามาเขาเห็นหลักเสือเขาเห็นโลโกโ้แล้วก็สินค้ามันกับโลโก้พี่ฟูมี่เขาจะเห็น,หกโกโอ,หนอ่เนี่ยชาเขาเป็งนี่ดียมาเลยสัมมา,สาเสียไติยมสัมมา บรั่สังเกียมืองบไดในควมอมสุดที่พนบาทสุดพนบาทเม่แล้วลูกค้าห้ากระบ่กห่เขาได้โครงการบ่เมนว่าสิบเจ้าให่ได้เสือคืออยนเจ้าเขาคือคอยบุเมนความหมายคือห้าหูนี่นะหรือว่าที่งานเนี่ยสีสันมีการไห่งก็เจ้าสมัครโครงการมีผมนี้โอเว่าร่มป่า ไสมคดีเลมัรนืาได้แลเาอนี้เขามคไนี่เขาเขาสมัคการเขาได้จไม่่สมัครไ่ว่าสมัเขาสมัคกวเขาแตรงนี้วมัมันคย่าเโอได้่นเขาอยากสมัคร่ว่าเขาตัวเองของเขาเองได้แม่ทำทุกซเมียเรานีสมัครได้เออพอเขาเริ่มก็ได้ทัสิของามีา ถ้าลูก้าดยุบานย่เหื่อกันไ้ซื้อพันเท่าเออทำมถ้าลูก้าอยู่เหื่อนน่ถ้าลูก้าย่นีเขามาบริษัทเกิดขาประจำอันนี้สมัครได้สมัครได้เขาได้นงเสือสินีแลีสมัครได้โครงการดีโครงน้าขนานด้วย่อมาที่มาทีคนะกัเอาโการได้เสืาเเอางกาจะเอ งามองเบียร์เลยงามเลยจะสูบแต่ว่าจังหวัดศรหัตสิ้อนี่ังสมนนโอเคี่ายวกผสมแบไปสนกกไปเรียนะสเขยอเรีเอ้กา็ปรมาอนีอว่าอาจารย์ุเพรอ่าเนโหนเยครับ คือคนไม้คือเขาเขาโครงการเขาสื่อสินค้าขอสามครบเอาไงคที่ไหนก่อนที่ที่หนึ่งก็คือกันพอเงเลยแต่ซึ่งกันเขา้าโครงการหายใจก่อนสองอยครบสามมาเอาขึ้นเอาเงินสองลอยขึ้นเอาเงินไปรมาจำก่อนกรรข้งกรก่อนบอก่นบ่นสองลอยเขามาจัใบบานี้เวลาเขาครบเลยเพื่อผันมาเอาเงินขึ้น้ ที่เลยที esh, ceu, nee, okay. air, ่เป็นเนะให้ใส okay. ่่อนเพื่อนจุนอาขนาดหอนหน้ามาบคก็นไปเปล่วขนาดคอยบเชียวบ่าเอาสองลอมาทำอีกตเป็นควเนี่นะ้องเขาโอการเนี่ยเขาสื่อกันสองลอยบกตอนห้องหกสามหลอดเขาก็มาเหมือนามหลอดมาเหมือนเรขึ้นโตตห้อาจาร์เสื้านโครงการคเ สองเเดียวหลยประเด็เขาพันหนึ่งพันหนึ่งหมดเยพอสามเตียงก็เบอรสามโครงารเา่เราะเพสุเสไม่เกี่ยวเกีไม่เกี่ยวว่าเสเอาอะโอ้ยบอกว่าเสเอาเสือเขา่อาไม่ไหเนียตี้เนี่ยเตี้ยนแบนี้แม่อ เป็นโมเดลมาดเขาเขาลงเขาไปขายถ้าไปลงเบียกขายขึ้นนนๆจานพุนมันขายได้คนเห็นผ่าเขากปจายกนโอ้ขายเ่ยเมกเขาจะ่ลงกลุ่มอ่เขาสิประเมิอดิมาเออผู้นี้เขาจิต่งเสริมทางไหนทางไ้สนะเขาจะนับเดือได้เขาจุจักรอะมิไปเลยเดี๋ยวเขากะจายดเราปจิเสธกันเอาไวเอะปอนเทเลือเสือกันมู มันล่งอยงเขาสอมสตูท่าเปายเป็นไหนเขาเซฟ้าเก็ต้อง้องใเดียวอืเอาิเดียวกันเ้สมนดี้าแกเปนเสของกลาต้องใส่สิเดียวกันเมื่อทะเลเซของกาเป็นเทิเน้ะมาเลยอาจารย์เฮยจังเลยนมากแน่